ในคดีอาญานะครับ ความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ ถามว่าเราจะต้องฟ้องผู้ที่โพสต์ประจานเรานะครับ ต่อศาลไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผู้ที่โพสต์นะครับ อยู่นครนะครับ แต่ตัวเราเนี่ยผู้เสียหายนะครับ ตอนที่เห็นนะครับเขาโพสต์เนี่ยเราอยู่สุราษฎร์ธานีนะครับ เรานะครับสามารถที่จะฟ้องต่อศาลไหนนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ มูลคดีเกิดนะครับ ในตอนที่เราเห็นนะครับเขานับว่าเป็นมูลคดีเกิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเห็นที่เมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ นั่นก็คือมูลคดีเกิดที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ฟ้องได้ศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหนึ่งแล้วสองนะครับ ภูมิลำเนาของผู้ที่โพสต์ประจานนะครับ เราเรียกว่าเป็นจำเลยนะครับ ก็คือศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สามารถที่จะฟ้องได้นะครับ เลือกฟ้องได้นะครับศาลใดศาลหนึ่งนะครับศาลจังหวัดนครก็ได้ศาลจังหวัดสุราษฎร์ก็ได้นะครับ ในคดีอาญานะครับ ฟ้องได้สองที่ด้วยกันนะครับ ก็คือที่มูลคดีเกิดนะครับ กับภูมิลำเนาของจำเลย